ปิดบังข้อมูลส่วนตัวของเราที่ป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพแอบเอาข้อมูลของเราไปหลอกคนอื่น รวมถึงหลอกตัวเราด้วย ไปปิดกันเลยครับ ไปที่ Facebook ไปที่ขีด3ขีด ไปที่รูปฟันเฟือง ไปที่การตรวจสอบความเป็นส่วนตัว ไปที่คนที่สามารถเห็นสิ่งที่คุณแชร์ได้ กดดำเนินการต่อ อะไรที่เป็นสาธารณะเนี่ย กดปิดให้หมดเลยแรกอีเมล กดเข้าไปครับ แล้วเลือกเฉพาะฉัน ที่ 2 วันเกิด กดเฉพาะฉัน หรือถ้าท่านผู้ชมอยากจะให้เพื่อนๆ เข้ามา Happy Birthday ท่านผู้ชมได้ตรงและถูกต้องนะ ท่านผู้ชมก็เลือกเฉพาะเพื่อนได้เลยนะครับ ถ้าเป็นคนอื่น หรือเป็นมิจฉาชีพที่ไม่ใช่เป็นเพื่อนเราเนี่ย เขาจะมองไม่เห็นนะท่านผู้ชม แต่ในที่นี้คุณหนึ่งเลือกเป็นเฉพาะฉันหมดเลย เพราะคุณหนึ่งไม่ได้ต้องการให้ใครมาอวยพร ตัวต่อมาครับพศเกิดกดเข้าไปครับ เลือกเฉพาะฉัน แล้วกดถัดไป กดถัดไป กดถัดไป กดตรวจสอบหัวข้ออื่น เมื่อได้ตามนี้แล้วกดปัดทั้งหมดออกไปเลยเคล็ดลับดีๆแบบนี้ฝากแชร์ไปบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วคุณหนึ่งทราบด้วยนะครับ